สวัสดีครับ กระผมครูขวัญชัย พิพัฒน์พงศ์ศรีคีตกรหริธาส วันนี้จะมาสาธิตการไล่เสียงพิณเปี๊ยะและการดีดพิณเปี๊ยะเบื้องต้นครับ พิณเปี๊ยะที่ถืออยู่ในมือนี้นะครับ ก็คือพิณเปี๊ยะสองสาย เรามาฟังเสียงพิณเปี๊ยะสองสายกันก่อนนะครับ พิณเปี๊ยะสองสายเมื่ออยู่ในลักษณะของการตั้งเสียงโดยธรรมดานะครับ ก็จะมีเสียงสองเสียงนี้ครับ เสียงซอนและเสียงโดนะครับ นี่คือเสียงซอนนะครับ นี่คือเสียงโดนะครับ ซอนนี่คือซอนเสียงต่ำนะครับ แล้วก็เสียงโดนะครับ อีกทีครับ ซอน โด นะครับ เรามาดูกันที่สายที่หนึ่งนะครับ ในภาษาล้านนาหรือภาษาเหนือนะครับ เรียกสายนี้ว่าสายปะนะครับ ซึ่งหมายถึงสายที่พาดลงไปนะครับ เรามาดูกันจะมีจุดที่ทำให้เกิดเสียงนะครับ อยู่สามจุดด้วยกัน จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง และจุดที่สาม ไล่กันมาจนถึงใกล้บริเวณหัวของพิณเปี๊ยะนะครับ เมื่อกี้สายแรกนะครับที่ ทำให้เกิดเสียงซอนเสียงต่ำนั้นคือตรงนี้ครับ แต่จะไม่เกิดเสียงขึ้นนะครับ นอกจากเราจะทำนิ้วในการดีดวางในลักษณะที่ทำให้เกิดเสียงคือนิ้วนางนะครับ วางลงไป นิ้วชี้เอามาวาง ชิดเอาไว้แล้วก็ดีดออกไปนะครับ นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าการป๊อกนะครับ ครูขวัญชัยจะไล่เสียงให้ทุกคนดูนะครับว่าสายปะสายเดียวมีเสียงอะไรบ้าง ตรงนี้เมื่อมีซอนนะครับ ก็กดหนึ่งนิ้วก็จะเป็นลา นะครับ ซอนลา ซอน ลา นะครับ ครับลงขยับลงไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเสียงที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นเสียงเรครับ เรนะครับ เมื่อกดหนึ่งนิ้วลงไปนะครับ ก็จะเป็นมีทันที เร มี เร มี นะครับ ขยับลงไปอีกนะครับใน จุดที่สามนะครับ ก็จะเป็นเสียงซอนเสียงสูงนะครับ เราจะดีดเสียงซอนเสียงสูงก่อน ซอน กดหนึ่งนิ้วก็คือลาใช่ไหมครับ ลา ซอน ลา ดังนั้นเด็กๆจะเห็นว่าตอนนี้เรามีเสียงโด ซอน ลา เล มีซอนลา นี่คือเสียงปกติ แต่ว่าถ้าเราไล่เสียงนะครับไปแบบที่เราคุ้นเคยนะครับ ก็คือโดเรมีฟาซอนลาทีโดนะครับ เรามาดูจุดเกิดเสียงของพิณเปี๊ยะสองสายกันนะครับ ตรงนี้ก็คือ โด เร มี กดนิ้วนะครับ ฟาก็กดต่อจากมีครับ ฟา ซอน ลา กดอีกนิ้วครับ ที โด อันนี้คือไล่เสียงไปอีกทีนะครับ โด เอาใหม่นะ โด เร มี กดนิ้วที่สามครับ ฟา ฟา นะครับ ซอน ลา ที กลับมาที่โดเหมือนเดิม ต่อไปครูขวัญชัยจะดีดกลับมาจากเสียงโดสูง ที ลา ซอน ฟา มี เร โด โด เร มี ฟา ซอน ลา ที ถ้าอยากได้โดก็โดเสียงสูงก็ต้องกดไปนิ้วที่สามนะครับ ไล่กันมาแล้ว แล้วก็ไล่กลับมา โด ที ลา ซอน ฟา มี เร โด อันที่จริงแล้วนะครับ พิณเปี๊ยะมีทักษะการเล่นที่สูงมากนะครับ อย่างเด็กๆจะเห็นว่าครูขวัญดีดแค่นี้ เสียงตรงๆไหมครับ เราจะมีการไขเสียงนะครับ ให้มันเกิดคลื่นเสียงที่เป็นระลอกนะครับ เห็นไหมครับ มีคลื่นเสียงด้วย เสียงกังวานจากหน้าอก นี่คือ การกังวานของเครื่องดนตรีจากหัวใจนะครับ นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ง่ายๆนี้ เอ่อ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าเสียงไหนทำให้เกิดเสียงอะไร ตอนนี้ครูขวัญชัยจะมาดีดเพลงช้างให้เด็กๆฟังนะครับ ช้างก็ขึ้นมาจากเสียงซอนนะครับ ก็คือตรงนี้ ก็ใช้เสียงซึ่งตรงกับชอช้างคือซอนนะครับ นะครับ ตรงนี้ซอน มาดูกันนะครับ ก็คือช้างช้างช้างนะครับ ต่อไป เห็นไหมครับ เพลงช้างที่เด็กๆคุ้นเคย นี่คือการไล่เสียงของพิณเปี๊ยะสองสายนะครับ แต่ว่าพิณเปี๊ยะนั้นมีด้วยกันตั้งแต่หนึ่งสายถึงเจ็ดสายนะครับ โอกาสหน้าครูขวัญจะได้นำพิณเปี๊ยะที่มีจำนวนสายมากขึ้นนะครับ หรือนะครับจะได้นำพิณน้ำเต้าซึ่งมีจำนวนสายเพียงแค่สายเดียวมาเล่นให้เด็กๆฟังนะครับ ในตอนนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ